อินไว้ก่อนไหม อันดับที่อะไหรพี่เจมส์
27
ริมน้ำริมน้ำ
น้ำปะ
ไปไหนอ่ะ
แต่ก่อนริมน้ำมันจะโดนอัดถ่วง
ไปไหนอ่ะ
KWUS
เยอะ14
14โหติ๊กลั่นเต็มเลยไอ้นิ้วเร็วเร็วไปไหลหลังเร็ว
โอ้หิวเลยอย่ายิ้มเยอะหิวหิว
อยู่เร็วดิ
ในเมืองจะยิงมาปะเนี่ย
ไหนวะดูดิเห็นไหม
ไม่เห็นเลย มันอยู่ไหนกันวะนะ แล้วพี่เอาปืนกลมาปะเนี่ย
มา เป็นยังไง military
โอ้เอาเลย headshot ทิกเด็ด เก็ตเปล่าเก็ตเปล่า
ไปตาย
อะไรจะถึงวันวะ
นิววิ่งนิดนิวนิววิ่งนิ
ถึกจังวะ ตรงไหนวะพี่
รถพุ่มหน้าเราอะ
อ๋อ โอ้ อ้าวมันตายนี่ คนละตัวคนละตัว
มันมี military อีก
เป่าลิ้นไม่ใช่เหรอ
ของโดของโดของ
ราชการกูมาแล้วเว้ย military ไปไหนอ่ะ
ไม่เห็นเลยอะเจอแต่ฟรีรูท ตกใจ อันนี้ฟรีรูทเปล่าวะ
โอ้ใครรู้ของผม
แล้วก็บอกแล้วก็บอก
อันนี้ ฟรี อันนี้ฟรี อันนี้ฟรี
แล้วก็บอกแล้วก็บอก
มี.50อ่ะ อันนี้ฟรีพี่
แล้วก็บอก
User joined your channel.
แล้วก็บอก
<laughs>
เอามาโยนอะไรพี่ผมโยนอะไรพี่อันนึง
ฟรีรูท อะไรเฮ้ยมีคนมา ว้า
เฮ้ย
ว
ยิงแม่นยังวะ